ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบตระกูลเหวิน โจโจหันไปขยิบตาให้เหวินจิ้งเธอเอานิ้วชี้ขึ้นมาแนบริมฝีปากแล้วทำเสียงชู่วาเพื่อส่งสัญญาณไม่ให้อีกฝ่ายพูดอะไร เมื่อมองดูท่าทางแปลกๆของหนูน้อยรอยยิ้มก็ฉายชัดในดวงตาของเหวินจิ้งทันทีและเธอพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นโจโจก็ตะโกนขึ้นมาว่าไอ้โหยแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูหวาดกลัวและตกใจอย่ากินหนูนะพ่อช่วยหนูด้วยศิษย์พี่ใหญ่ช่วยหนูด้วยฮือฮืออย่ากินหนูเลยคุณปู่คุณปู่ปล่อยหนูออกไปเถอะหนูไม่สอบแล้ว เมื่อได้ยินคำขอร้องอ้อนวอนจากเธอผู้คุมสอบก็พยักหน้าและกำลังจะผลักประตูเมื่อประตูเปิดแง้มออกได้ไม่เท่าไหร่จู่ๆประตูก็ถูกกระชากจากด้านในและมือเล็กๆที่อบอ้วนก็จับเขาแล้วลากเขาเข้าไป ผู้คุมสอบไม่ทันได้ระวังตัวเขาจึงล้มคลืนลงกับพื้นทันทีเขาหันขวับไปมองก็เห็นว่าหนูน้อยกำลังยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคงแขนขาของหนูน้อยยังอยู่ครบใบหน้าของเธอนั้นก็ไร้ซึ่งน้ำตาและไร้ซึ่งความหวาดกลัว ทันใดนั้นเขาก็มีลางสังหรณ์บางอย่างผู้คุมสอบถามด้วยความตกใจว่าเธอเธอคิดจะทำอะไร โจโจยิ้มที่มุมปากก็ปิดประตูสู้กับคนเลวยังไงล่ะ เมื่อพูดจบเธอก็โบกมือเล็กๆไปมาพร้อมเอ่ยว่าจัดการเขา ได้วิญญาณชั่วร้ายรีบโถมตัวเข้าใส่ผู้คุมสอบทันที ตอนนี้ปราณชั่วร้ายบนตัวของมันได้ถูกโจโจชำระล้างไปกว่าครึ่งแล้วมันไม่กล้ากินวิญญาณของมนุษย์ต่อหน้าเธอแต่ถึงอย่างนั้นการจะทำให้เขากลัวก็ไม่ใช่ปัญหา เมื่อเห็นว่าวิญญาณชั่วร้ายพุ่งเข้ามาหาผู้คุมสอบก็กลัวจนหน้าถอดสีเขารีบตะเกียกตะกายขึ้นมาจากพื้นแล้วอ้อนวอนร้องขอความเมตตาพลางวิ่งหนีไป เขายิ่งวิ่งหนีวิญญาณชั่วร้ายก็ยิ่งไล่ตามหากบินได้เขาคงจะบินไปแล้ว เมื่อเห็นความชุลมุนนี้เหวินจิ้งก็ยิ้มอย่างสะใจเธอเดินเข้าไปหาโจโจพลางลูบจุกผมของเธออย่างอารมณ์ดีใช้ได้เลยนี่หนูน้อยเธอก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โจโจเงยหน้าขึ้นมองเธอแล้วกล่าวชื่นชมพี่สาวก็เก่งเหมือนกันค่ะ เหวินจิ้งโบกมือปัดฉันเก่งตรงไหนเป็นเพราะฉันโชคดีต่างหากละผ่านการทดสอบแบบคาบเส้นตลอด แต่โจโจกลับส่ายศีรษะไปมาไม่หรอกพี่สาวถ่อมตัวเกินไปแล้วศิษย์พี่ใหญ่บอกว่าคนเก่งมักจะชอบถ่อมตนพี่สาวช่างเป็นคนที่เรียบง่ายและซื่อตรงจริงๆเมื่อได้ยินเช่นนี้เหวินจิ้งก็ถึงกับทำลูกอมในมือตกพื้นทันที เรียบง่ายและซื่อตรงเธอน่าหรือ มุมปากของเธอกระตุกเล็กน้อยคนที่สามารถพูดแบบนี้ออกมาได้ศิษย์พี่ใหญ่คนนั้นของเธอคงจะไม่ใช่คนง่ายๆและซื่อตรงจริงๆอย่างที่ว่าเป็นพวกแต่งหมูหลอกกินเสือต่างหากล่ะ เธอไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่กลับมองไปที่โจโจอย่างเงียบๆแล้วมองไปทางอื่น เมื่อมองไปที่วิญญาณชั่วร้ายและผู้คุมสอบอีกครั้งจู่ๆเธอก็คิดว่าครั้งนี้คงไม่ต้องช่วยอะไรแล้วเพราะหนูน้อยสามารถป้องกันตัวเองได้โดยไม่ต้องให้เธอช่วย คราวนี้ลูกพี่ประเมินหนูน้อยคำนี้ต่ำไปเสียแล้ว ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นแม้แต่ผู้คุมสอบก็ยังเป็นเหมือนกัน เขาประเมินโจโจต่ำเกินไปและนั้นก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ หลังวิ่งที่วิ่งหนีไปได้สักพักผู้คุมสอบก็เริ่มวิ่งไม่ไหวแล้วเขาหอบหายใจพลางพยายามขอร้องอ้อนวอนอย่างสุดกำลังหนูหนูน้อยไม่ใช่ว่าฉันอยากจะทำร้ายเธอหรอกนะแต่เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะเหล่าเฉินบีบบังคับให้ฉันทำแบบนี้ต่างหากล่ะ ทันทีที่พูดจบจู่ๆประตูก็ถูกใครบางคนถีบให้เปิดออกดังโครมถังชิงพร้อมกับคนจากสำนักก้าวยืนอยู่ด้านนอกเต็มไปหมดพลางจ้องมองเขาด้วยสายตาเย็นชา เมื่อเห็นสายตาของพวกเขาผู้คุมสอบก็พลันใจหล่นวูบ มันจบแล้ว วิญญาณชั่วร้ายมองไปที่ชุดคลุมของลัทธิเต่าด้านนอกในขณะที่มันกำลังจะหนีจู่ๆมันก็ถูกมือเล็กๆจับขาไว้เธอจับมันเข้ามาอยู่ในยันราวกับขยะแล้วโยนลงกระเป๋าไป วิญญาณชั่วร้ายโมโหมาก เมื่อคิดย้อนกลับไปในตอนนั้นมันเคยเป็นร่างวิญญาณที่มีหน้ามีตาหน้าเกรงขามจะยอมให้เด็กน้อยคนหนึ่งปฏิบัติต่อมันอย่างนี้ได้อย่างไร มันโผล่หัวออกมาทันทีเมื่อรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจากนั้นก็รีบหันกลับไปดูไม่กี่วินาทีต่อมาเท้าของมันก็ลื่นพรืดมันตกใจจนแทบจะฉี่ราด ให้ตายสิตาแก่จากอารามซานชิงนั่นมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน จูซือเอียเองก็ชำเลืองมองวิญญาณชั่วร้ายตนนั้นด้วยสายตาที่เย็นชาพลางพูดอย่างรังเกียจว่านี่มันกี่ปีมาแล้ว เจ้ายังคงทำตัวถดถอยอย่างนี้อยู่อีกหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้วิญญาณชั่วร้ายก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยและมองไปทางโจโจนั่นไม่ใช่เป็นเพราะเธอหรอกหรือ แน่นอนจูซือเอียย่อมรู้เรื่องนี้ดีเพราะเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อครู่นี้แล้วเดิมทีเขาอยากจะให้โจโจทำลายวิญญาณชั่วร้ายตนนี้ให้ดับสูญไปเสียด้วยซ้ำแต่ก็เห็นว่ามันถูกโจโจจัดการจนเชื่องไปแล้วเขาจึงบ่นพึมพำออกมา เขาถามอย่างฉุนเฉียวว่าเจ้าอยากกินอาหารอร่อยๆไหม อยากสวมเครื่องเงินและทองไหม อยากกลับไปเกิดใหม่และอยู่ใต้แสงอาทิตย์อีกครั้งไหม ทุกประโยคนี้ล้วนบาดลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของวิญญาณชั่วร้าย คงไม่มีใครจะอยากใช้ชีวิตที่มืดมนแบบนี้ถ้าหากสามารถเลือกได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือหนูน้อยคนนั้นน่ากลัวมากจริง ฮ่าฮ่า มันสู้เธอไม่ได้เลย วิญญาณชั่วร้ายอยู่มาได้เพราะกฎแห่งการเอาตัวรอดสู้ไม่ได้ก็แค่ยอมแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าขายหน้าอะไรอย่างมากเธอก็มีอายุขัยแค่ไม่กี่สิบปีแค่รอให้เธอตายเขาก็จะกลับมาผงาดได้อีกครั้ง เมื่อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็ถามอย่างถ่อมตัวว่าถ้าอย่างนั้นฉันควรจะทำเช่นไร เยี่ยมมากเขารอให้มันพูดคำนี้อยู่ จูซือเอียชี้นิ้วออกไปพลางพยักหน้ามันง่ายมากสิ่งแรกคือเปิดโปงความชั่วของตาแก่หน้าโง่จากอารามไปหยุนคนนั้นเสีย พอเขาไม่แสดงอิทธิฤทธิ์หน่อยก็ทำเหมือนเขาไม่มีตัวตนอย่างนั้นหรือ ไอ้พวกอารามไปหยุน ในเวลานี้เฉินจือหยวนก็ยืนอยู่ที่หน้าประตูเช่นกันแต่สีหน้าของเขานั้นกลับดูไม่ดีนัก ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะซื้อตัวคนของสำนักเก้ามาเกือบครึ่งแล้วแต่ตอนนี้ถังชิงได้ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ย่อมจะมีคนเอ็นเอียงกลับไปอยู่ข้างถังชิงอย่างแน่นอน แถมเจ้าโง่นั่นยังปากพล่อยอีกและในตอนนี้พวกเขาก็ได้ยินคำพูดพวกนั้นหมดแล้วจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ ทันใดนั้นเขาก็รีบหาข้ออ้างให้ตัวเองทันทีมันก็แค่การสอบเพื่อขอรับบัตรประจำตัวนักพรตก็เท่านั้นทำไมฉันจะต้องคิดทำร้ายหนูน้อยด้วยฉันเป็นถึงรองเจ้าสำนักเก้าเชียวนะ รู้ตัวด้วยหรือว่าตนเองเป็นแค่รองเจ้าสำนักถังชิงกวาดสายตามองเขาด้วยสายตาเย็นชาแล้วพูดอย่างโมโหว่าฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย นายมีสิทธิ์อะไรมาพูดก่อน เมื่อได้ยินเช่นนั้นแววตาของเฉินจือหยวนก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเขากัดฟันกรอดแล้วยอมถอยให้หนึ่งก้าวอย่างไม่เต็มใจ เห็นแบบนั้นถังชิงจึงได้ละสายตากลับมาเขามองไปยังโจโจเมื่อเห็นว่าหนูน้อยยังอยู่ดีมีสุขเขาก็ได้ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เดิมทีเขาคิดว่ามันเป็นแค่การสอบเพื่อขอรับบัตรประจำตัวนักพรตธรรมดาไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่เมื่อเขารู้ว่ามีการใช้วิญญาณชั่วร้ายในการทดสอบเขาจึงรีบมาที่นี่ในทันที คิดไม่ถึงเลยว่าเมื่อมาถึงจะเห็นฉากเมื่อครู่นี้พอดี เขานั้นยืนอยู่ด้านหน้าสุดซึ่งขวางประตูไว้พอดีทำให้คนด้านหลังมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่เขานั้นมองเห็นตอนที่โจโจจับวิญญาณชั่วร้ายและยัดมันลงไปในกระเป๋าได้อย่างชัดเจน ดูเหมือนว่าศิษย์หลานตัวน้อยคนนี้จะมีพลังมากกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้เสียแล้ว หลังจากที่ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกแล้วในตอนแรกนั้นเขามองผ่านเหวินจิ้งไปอย่างไม่ตั้งใจแต่แล้วสายตาของเขาก็ต้องหยุดชะงักทันทีเขาหรี่ตาลงและจ้องมองใบหน้าของเธอก่อนจะถามว่าเธอคือคนของตระกูลเหวินอย่างนั้นหรือ อะไรนะตระกูลเหวิน ทุกคนต่างมองด้วยความตกใจ โจโจไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเธอจึงหันไปมองเหวินจิ้งด้วยความว่างเปล่า คนตระกูลเหวินทำไมหรือพวกเขาเก่งมากเลยใช่ไหม มู่ซวนได้ยินเสียงเอะโวยวายจึงรีบวิ่งเข้ามาเขาก็มองไปยังศิษย์น้องของเขาทันทีเมื่อเห็นว่าเธอไม่เป็นอะไร จากนั้นเขาถึงได้เหลือบมองไปทางเหวินจิ้ง และสายตาของเขาก็ดูแปลกไปเล็กน้อย ตระกูลเหวินนั้นมีความเชี่ยวชาญในการใช้พลังจิตติดตัวมาตั้งแต่เกิดนอกจากนี้ตระกูลเหวินยังสืบทอดตำแหน่งผู้อาวุโสประจำหอตรวจการของลัทธิเต๋ามาหลายชั่วอายุคนแล้วพวกเขาคอยควบคุมและตรวจสอบนักบวชลัทธิเต๋าที่ใช้วิชาเต๋าทำเรื่องชั่วช้าโดยเฉพาะ แต่พวกเขามักจะไม่ค่อยปรากฏตัวให้ใครเห็นบ่อยนัก ว่ากันว่าผู้สืบทอดรุ่นล่าสุดเป็นพียงเด็กสาวอายุประมาณยี่สิบปีเธอมัดผมแก่ยกสูงและชอบขนมหวานเป็นที่สุด เมื่อพิจารณาดูแล้วก็น่าจะเป็นเธอคนนี้นี่แหละ เพียงแต่เธอมาเข้ารับการทดสอบพร้อมกับโจโจได้อย่างไรกัน เมื่อได้ยินคำพูดของเขาโจโจก็พอจะเข้าใจสถานการณ์แล้วเธอจึงโผล่เข้าไปหาเหวินจิ้งทันทีที่แท้พี่สาวก็เก่งมากๆเหมือนกันสินะ เหวินจิ้งโดนหนูน้อยโถมตัวเข้าใส่จนเธอเซถอยหลังและท่าทีแข็งแกร่งดูมีพลังก็พลันสลายไปทันที ในขณะที่เธอกำลังจะพูดอะไรบางอย่างจู่ๆเธอก็สังเกตเห็นสายตาที่เย็นชาคู่หนึ่งจากหน้าประตู เมื่อเงยหน้าขึ้นมองเธอก็พบว่าฉินเลี่ยยืนอยู่ที่หน้าประตูไม่รู้ว่าเขามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่และสายตาของเขาก็กำลังจับจ้องไปยังบริเวณเอวของเธอ ซึ่งมีกุญแจมือมังกรห้อยอยู่พอดี